สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิสาอาจยิ่งยงนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่การตลาดนะคะของโรงพยาบาลเอเชียอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ วันนี้นะคะได้รับเกียรติจากคุณหมอหมอโน้ตนะคะนายแพทย์สัจพลพงษ์ภมรนะคะ มาให้เกียรติให้ความรู้กับเราในเรื่องของด้านอาชีวเวชศาสตร์นะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ต้องขออนุญาตรบกวนคุณหมอนิดนึงนะคะ
ครับ
พอดีว่าตาลนะคะมีเรื่องจะสอบถามคุณหมอนิดนึงนะคะว่างานด้านอาชีวเวชศาสตร์เนี่ยเป็นงานเกี่ยวกับอะไรนะคะคุณหมอ
ก็ต้องแนะนำแบบนี้นะครับก็คืองานทางด้านอาชีวเวชศาสตร์เนี่ยเป็นงานที่กว้างนะครับ
ค่ะ
แพทย์ทางด้านอาชีวเวชศาสตร์เนี่ยก็คือเป็นหมอที่ดูแลเกี่ยวกับ ประชากรวัยแรงงานประชากรวัยแรงงานก็คืออายุ
ค่ะ อืม
15-60 ปี
ค่ะ
ก็คือเราดูทุกสิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ประกันสังคมบัตรทองหรือรับราชการนะครับหน้าที่หลักของเราก็คือทำยังไงก็ได้ไม่ให้เขาเป็นโรคก็คือเป็นเกี่ยวกับงานทางด้าน
อืม ค่ะ
prevention
อ๋อ
หรือถ้าเขาเป็นโรคแล้วเนี่ยทำยังไงก็ได้ไม่ให้เพื่อนร่วมงานของเขาเนี่ยเป็นโรคแบบเขา
อืม อืม
นะครับอันนี้ คือ concept โดยภาพรวมใหญ่ของงานทางด้านอาชีวเวชศาสตร์นะครับครับผม
ค่ะ อืม แล้วถ้าในส่วนของเรื่องประกันสังคมเนี้ยค่ะทางโรงพยาบาลของเราก็เปิดรับประกันสังคมด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะคุณหมอคะแล้วสิทธิประโยชน์อะค่ะของผู้ประกันตนเนี่ยมีอะไรบ้างคะคุณหมอ
ก็ตามที่สำนักงานประกันสังคมเนี่ยกำหนดสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนเนี่ยมีทั้งหมด7ข้อเนาะ
ค่ะ
ก็คือในเรื่องของการรักษาพยาบาลอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับ
อืม
การคลอดบุตรอันนี้ก็ทำที่โรงพยาบาลเหมือนกันนะครับอันต่อมาคือการสงเคราะห์บุตรนะครับข้อที่4ก็คือในเรื่องของการประเมินการสูญเสียและก็การประเมินทุพพลภาพ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็ทำที่โรงพยาบาลเหมือนกันนะครับข้อที่5ก็คือในเรื่องของการว่างงานนะครับข้อที่6ก็คือชราภาพและข้อสุดท้ายก็คือการเสียชีวิตอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนทั้งหมด 7ข้อ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะแล้วอย่างตาลเคยได้ยินมาว่าหนึ่งในสิทธิประโยชน์อะค่ะด้านการประเมินสูญเสียทุพพลภาพเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรคะ
มันมีความสำคัญมากครับเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เราแทบจะไม่ค่อยได้มีคนเข้าใจนะครับในเรื่องของสิทธิประโยชน์ในเรื่องของการประเมินการสูญเสียหรือการประเมินทุพพลภาพนะครับว่ามันคืออะไรอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ได้ค่ะ
ในเรื่องของการประเมินการสูญเสียเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับการประเมินการสูญเสียก็คือส่วนหนึ่งประเมินทุพพลภาพก็คือส่วนหนึ่งคนละงานกันอย่างยกตัวอย่างเคสที่เราจะประเมินการสูญเสียเช่นสมมุติ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
พนักงานทำงานในโรงงานแล้วพบว่าเกิดอุบัติเหตุจากการทำงานนิ้วขาด
อืม
หรือแขนขาดอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งอันนี้เขาเรียกว่าการสูญเสียนะครับสูญเสียไปแบบถาวรนะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม
ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้
ค่ะ
เราสามารถที่จะมาประเมิน ในเรื่องของค่าชดเชย จากการที่เราสูญเสียนิ้ว สูญเสีย มือแขนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยได้
อ๋อ
โดยเราจะต้องทำเรื่องไปที่สำนักงานประกันสังคม
ค่ะ
และสำนักงานประกันสังคมเนี่ยก็จะส่งคนไข้มาให้ผู้เชี่ยวชาญประเมิน คำว่าผู้เชี่ยวชาญก็คือคนที่สำนักงานประกันสังคมเนี่ย
อืม
ให้เขาได้ไปเรียนมา แล้วก็สามารถที่จะประเมินได้นะครับ
ค่ะ
โดยปกติเนี่ยก็จะมีหมอทางด้านอาชีวเวชศาสตร์นี่แหละที่ไปเรียน อาจจะมีหมอทางด้านกระดูก หรือหมอทางด้านหูคอจมูก ก็สามารถไปเรียนการประเมินแบบนี้ได้ ก็จะได้ประกาศนียบัตรอย่างที่น้องเห็นข้างหน้านี้
อืม อ๋อค่ะอืม
มานะครับ ซึ่งพอได้ประกาศนียบัตรอันนี้มาแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่สามารถประเมินสูญเสีย แล้วก็ประเมินในเรื่องของผู้พิการได้
อื
อันเมื่อกี้ที่ผมพูดไปคือการประเมินการสูญเสีย
ม ค่ะ
นะครับ สมมุตินิ้วขาด1ข้อได้เท่าไหร่
อืม
ทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ยก็จะเป็นคนคำนวณให้ด้วยว่าเขาเนี่ยจะได้รับค่าชดเชยที่เป็นเงินเนี่ยเท่าไหร่ สมมุติขาดไป
อืม
1%
ค่ะ
นะครับ ก็จะคำนวณเอา 1% คูณด้วยฐานเงินเดือน คูณด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะได้รับค่าชดเชยตรงนี้ออกมา
ค่ะอืม
นะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย ทำได้เลยนะครับ แล้วก็สำนักงานประกันสังคมเนี่ยก็จะส่งเคสมาประเมิน
อืม
นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะประเมินที่โรงพยาบาลรัฐนะครับ แต่ตอนนี้ของเราเนี่ยก็สามารถประเมินได้ด้วยนะครับ
อืม
อันที่2ก็คือในการประเมินที่เขาเรียกว่าประเมินทุพพลภาพ
ค่ะ
ประเมินทุพพลภาพเนี่ยคือการประเมินที่มีการสูญเสียแบบถาวร นะครับที่ เกิน 50% หมายความว่ายังไง หมายความว่าสมมติร่างกายของคนเราเนี่ยเขาเทียบไว้เป็น 100% นะครับ สมมุติเราเสียนิ้วเป็น1ข้ออาจจะเสีย
ค่ะ
1% นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติ
อ๋อ
เราประเมินแล้วพบว่าเขาสูญเสียเกิน
ค่ะ
50%
ค่ะ
นะครับ มันจะมี2กองทุนเนาะในอันนี้คือรายละเอียด เช่น ถ้าเป็นกองทุนประกันสังคมเนี่ยเขาจะตัดที่ 50% ถ้าเกิน
ค่ะ
50% ปุ๊บ คุณก็จะเป็นผู้สูญเสียแบบทุพพลภาพถาวร
อืม
คุณก็จะได้รับค่าชดเชยอย่างที่ผมเรียนไป แต่อันนี้ก็จะได้ไปตลอดชีวิตนะครับ
อืม
แต่ถ้าสมมุติประเมินในเรื่องของการสูญเสียของกองทุนทดแทน
ค่ะ
อันนี้เขาจะคัตออฟที่ 60%
อื
นะครับ มันจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ
ม
แต่ outcome ก็จะคล้ายๆกันก็คือเราก็จะได้รับค่าชดเชยที่เกิดจากการที่เราประเมินแล้วเนี่ยนะครับไปตลอดชีวิตนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในท้ายที่สุดมันจะมีข้อแตกต่างกันอีกเล็กน้อย ถ้าสมมุติว่าเราใช้สิทธิ์ที่เราเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 ในการประเมินที่เราเป็นผู้ทุพพลภาพเนี่ย
อืม
เราจะได้ครึ่งหนึ่งของเงินเดือนไปตลอดชีวิต
อืมอ๋อ
นะครับ แต่ถ้าสมมุติเป็นมาตรา 39 เราจะได้แค่
ค่ะ
2,400 บาท ทุกเดือนนะไปตลอดชีวิตนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ย
อ๋อ
คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยรู้ข้อมูลตรงนี้เท่าไหร่
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งผมก็อยากประชาสัมพันธ์เพราะว่าผมทำเรื่องนี้มาตลอดตั้งแต่
อ๋อ
เราเป็นรับราชการละนะครับพอเรามาทำในส่วนของภาคเอกชนเรามองว่ามันเป็นประโยชน์กับคนเพราะบางครั้งเนี่ยคนเนี่ยเขานอนติดเตียงมาตลอดเลยแต่เขาไม่รู้นะว่าเขาพึงควรจะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม อาสามารถเบิกได้อืม
ใช่เขาสามารถที่จะรับแบบลักษณะแบบนี้ไปได้ไปตลอดชีวิตเลย
ได้ อ๋อค่ะ
นะครับ
ใช
อัน่นี้คือภาพรวมว่า ทำไมมันถึงมีความสำคัญ นึกออกไหมครับอย่างสมมติคนเนี้ยเกิดอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้ม
ค่ะ
แล้วต้องนอนติดเตียงบางครั้งเขาไม่รู้ว่าเขามีสิทธิ์ตรงนี้ด้วยเพราะสุดท้ายผมต้องอธิบายว่าไอ้สิทธิ์ตรงเนี้ยมันเป็นสิทธิ์ของสำนักงานประกันสังคม
อืม ค่ะ ค่ะ
มันจะแตกต่างกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อันนั้นน่ะเป็นอีกเงินก้อนหนึ่งที่ถ้าสมมุติใครเป็นผู้พิการก็จะได้เหมือนกันหมายความว่าถ้าใครที่ถูกประเมินว่าเป็นผู้พิการแล้วเนี่ยเขาจะได้รับเงิน2ก้อน
อืม ค่ะ
ถ้าเขามีสิทธิประกันสังคมเขาก็ได้ประกันสังคมด้วยแต่ถ้าเขา
ค่ะ
เป็นสิทธิที่ประกันสังคมนะเขาก็ได้ทั้งประกันสังคมและพม.อย่างพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเขาก็จะได้อย่างที่เราเคยได้ยินนะครับ800
อืม
บาทถึง 1,000 บาท
อืมใช่ค่ะ
แต่อันนั้นน่ะคนไข้ต้องไปติดต่อที่ อบต.หรือเทศบาลในพื้นที่แต่ในส่วนของตรงเนี้ยมันเป็นกรณีของประกันสังคมต้องติดต่อในสำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ของเขาเหมือนกัน
อืม ประกันสังคมอืม อ๋อค่ะ
นะครับอันนี้คือภาพที่เรามองว่า เราอยากให้มันเกิดประโยชน์นะครับว่าถ้าสมมติคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับแล้วได้รับสื่อสารข้อมูลตรงนี้ออกไปเนี่ยเขาจะได้รู้นะครับแล้วเรายินดีที่จะเป็นสื่อกลางให้ไม่จำเป็นต้องเป็นประกันสังคมที่เรานะคือเป็นประกันสังคมที่ไหนก็แล้วแต่เรายินดีที่จะประสานให้ว่าเคสลักษณะแบบนี้สามารถประเมินสูญเสียประเมินทุพพลภาพได้ไหมได้เท่าไหร่อันนี้เราเป็นที่ปรึกษาให้ได้
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดในการดำเนินเรื่องต่างๆเนี่ยเราก็ได้อาจจะแนะนำและให้ทางผู้ประกันตนนั้นๆเนี่ยปรึกษากับสำนักงานประกันสังคมต่อ
อืม อืม
นะครับประมาณนั้น
อืมคุณหมอคะแล้วอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างโรคเรื้อรังอะค่ะเราสามารถประเมินทุพพลภาพได้ไหมคะอย่างเช่นโรคไตวายเรื้อรังที่เราจะต้องล้างไตอยู่เป็นประจำอย่างเงี้ยค่ะ
อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ หลายคนไม่รู้เหมือนกัน
อืม
คือเขาจะกำหนดไว้ว่านะครับอันนี้คือในหนังสือของการประเมินสูญเสียประเมินทุพพลภาพเลย
ค่ะ
ว่าบุคคลใดก็แล้วแต่ที่มีการล้างไตทางเส้นเลือด
ค่ะ อืม
สามารถที่จะประเมินสูญเสีย โทษสามารถประเมินทุพพลภาพได้
ได้
นะครับอันนี้คือสามารถประเมินได้เลยแต่อย่างที่ผมบอกมันจะได้อย่างที่ผมบอกเนาะถ้าสมมุติเขาทำงานอยู่เป็นมาตรา33
อ๋อ ได้เลยใช่ไหมคะอืม ค่ะ อืม
เขาก็จะได้เงินไอ้ตรงนี้ไปด้วยทำงานไปด้วยก็ได้เงินเดือนไปด้วยแล้วก็ได้เงินจากประกันประเมินทุพพลภาพตรงนี้ไปด้วย
อืมอืม อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็จะได้เงิน2ต่อนั่นแหละว่ากันง่ายๆแต่
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องปรึกษาก่อนว่าวิธีการในการที่จะทำแบบไหนนะครับเพราะว่าอาจจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนการล้างไตสถานที่ล้างไตอะไรอย่างเงี้ยื
ค่ะ อ ม
นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าอยากให้ถ้ามีเคสหรือมีข้อสงสัย เรายินดีให้คำปรึกษา
อ
นะครับไอ้ตรงเนี้ยเพืราะว่าผมเป็นคนที่ทำประเมินสูญเสียประเมินทุพพลภาพเนี่ยผมว่า
ม ค่ะ
แทบจะเป็นคนบุกเบิกเลยแหละของจังหวัดของเราเพราะฉะนั้นเรามองว่า เราอยากให้มันเกิดประโยชน์จริงๆ
และสุดท้ายนี้นะคะตาลอยากจะให้คุณหมอนะคะฝากถึงความสำคัญของการประกันสังคมนะคะหรือว่าคนที่มาตรา33มาตรา39ที่ยังไม่มีความรู้เรื่องข้อมูลทางการแพทย์เนาะแล้วก็มองว่าการรักษาพยาบาลเนี่ยเข้าถึงยากนะคะอยากให้คุณหมอชี้แจงตรงนี้นิดนึงค่ะ
อืม ได้ครับ มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
ผมลืมแจ้งไปนะครับในเรื่องของการประเมินการสูญเสียประเมินทุพพลภาพเนี่ย
ค่ะ
คือปกติณปัจจุบันเนี้ยื
อ ม
คนไข้ที่เป็นทางด้านจิตเวช
อืม
ก็สามารถที่จะประเมิน ทุพพลภาพได้นะครับแต่อย่างที่เรียนเนาะทุกอย่างต้องผ่านการมาประเมินก่อนโดยแพทย์ที่เขาผ่านการฝึกผ่านการอบรม
ภาพได้ อ๋อ ค่ะ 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 อืม
นะครับแต่การประเมินทุพพลภาพในเรื่องของจิตเวชเนี่ย บางครั้งอาจจะต้องประเมินทุกปี
ค่ะ
เนื่องจากว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับอันนี้คือเป็นภาพของการประเมินสูญเสียและประเมินทุพพลภาพทั้งหมดนะครับซึ่งคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราในอนาคตอยู่แล้วนะครับส่วนในเรื่องของ
อืมค่ะ ค่ะ
สิทธิประโยชน์ของประกันสังคมหรือข้อมูลอื่นๆของประกันสังคมเนี่ย ผมคิดว่า ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย ระบบการทำงานของประกันสังคมหรือการดูแล ผู้ป่วย ในสิทธิ ประกันสังคมเนี่ยผมมองว่าดีเราดีกว่าจังหวัดอื่นๆเยอะนะครับและเราก็ค่อนข้างจะมีมาตรฐานที่สูงในเรื่องของการรักษาพยาบาลนะคืรับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ อ ม
ก็คือ ผมก็เลยมองว่า ให้มองว่าโรงพยาบาลเอเชียอินเตอร์เนชั่นแนลเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็พอแล้ว
อา ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ย สิ่งที่เราต้องการจริงๆก็คือเราอยากให้ประชากรวัยแรงงานเนี่ย เขามีภาพของการรักษาและภาพของการป้องกันโรคที่ดีนะครับเราไม่อยากให้เกิดโรคเนื่องจากผมเป็นหมอทางด้านการป้องกันโรคเพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่จะไม่ให้เกิดโรคหรือการควบคุมโรคให้ได้ให้คนมีอายุที่ยืนขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เราถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้วครับประมาณนี้
อืมค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้มากเลยทีเดียวนะคะเกี่ยวกับ อาชีวเวชศาสตร์ซึ่งหลายๆคนนะคะก็เหมือนจะมองว่าทางโรงพยาบาลหรือว่าการรักษาทางการแพทย์ของโรงพยาบาลเราเข้าถึงยากเนาะก็อยากจะเชิญชวนนะคะให้คนละแวกนี้นะคะโรจนะนะคะในโซนนี้หรือว่าจะเป็นคนที่อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ มองโรงพยาบาลเอเชียอินเตอร์นะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะคนที่ใช้มาตรา 33 หรือมาตรา 39 อย่างพวกเราเองเนี่ยเราก็ไม่เคยรู้ว่าเราสามารถใช้กฎข้อไหนได้บ้าง วิดีโอนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับตาลเองแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมเองด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะที่คุณหมอมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ